นะครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยกับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับหรือว่าอาจารย์หนูคิตลิศ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน.40นะครับ.40สมิธนะครับ โดยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของบาเลต้านะครับบาเลต้า PX4 storm นะครับ รุ่นนี้ ก่อนทำอะไรกับปืนเราต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับถอดแมกกาซีนออกก่อน ถอดแมกกาซีนนะครับลูกกระสุนก็ขนาด.40นะครับจะใหญ่กว่าขนาด9 มม. แขวนสไลด์นะครับตรวจดูรังเพลิงนะครับ ตรวจดูรังเพลิงไม่มีกระสุน แมกกาซีนไม่มีนะครับแล้วก็กดสไลด์นะครับ กดสไลด์ สไลด์แล้วก็ลั่นไกไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ปืนรุ่นนี้ก็ ผมจะอธิบาย เฟรมล่างก่อนนะครับในส่วนเฟรมล่างเขาจะทำจากโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ ระบบการทำงานก็ทั้ง double แล้วก็ single action นะครับสามารถยิงได้ทั้ง double แล้วก็ซิงเกิลนะครับ ซิงเกิลก็จะน้ำหนักไกก็จะเบาลงนะครับ ส่วน checker กันลื่นเขาก็จะให้มานะครับ ให้มาทั้งฝั่งข้างหลังนะครับข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าในส่วนนี้ ตัวหนังสือก็จะมีสัญลักษณ์ของลูกศรนะครับของบาเลต้า ตรงฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า PX4 storm นะครับPX4 storm ส่วนสไลด์เขาก็จะเป็นโลหะนะครับโลหะ หรือว่าเหล็ก บางคนก็จะบอกว่าสแตนเลสบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสมันจะไม่เข้าสนิมนะครับอันนี้มันเข้าสนิม ผมก็เลยบอกว่าเป็นโลหะอันนี้รีวิวแบบบ้านๆนะครับไม่พิธีรีตองนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ข้อมูลที่แบบเป็นแบบ professional หรือว่า สปริงลิสนี่ก็ไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับช่องนี้ก็รีวิวแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนกสับนะครับนกสับเขาก็จะเจาะมา เขาก็เจาะให้มันเป็นโป่งนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับในการสับ primer มันก็จะวิ่งได้เร็วนะครับ ส่วนสปริง ข้างในนะครับ guide rod นี่ถ้าตัวเดิมมันจะเป็นโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์มันจะมีความทนทานน้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นของ รุ่นนี้คือสั่งใหม่นะครับเราสั่งใหม่ให้เป็นของสแตนเลสนะครับ งานไทยก็มีนะครับสามารถกลึงได้ เวลาเราจะถอดแล้วก็ถอดตรงนี้ออกนะครับขันตรงนี้ ขันเกลียวออกแล้วก็สวมสปริงเข้าไปนะครับ เราก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหลุด เกลียวมันจะคลายได้ ส่วนข้างล่างในส่วนนี้ก็จะมีรางนะครับราง Picatinny นะครับเขาจะให้มาหนึ่งล็อก เขาจะให้มาหนึ่งล็อกเหมือนก๊อกแต่ตรงนี้ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ จะมีขนาดอยู่ฝั่งข้างหน้าตรงนี้เราสามารถใส่ไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ได้ ในการที่เราจะยิง ในการเวลากลางคืนนะครับแต่ถ้าเวลากลางวันเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉาย ส่วนศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังก็จะเป็นแบบ T dot เป็น T dot แบบร่องบากตัว U นะครับ ก็จะแต้มจุดขาวนะครับ จุดขาว3จุด แต้มนี้ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีคัน safe หรือว่าคันลดนก คัน safe หรือว่าคันลัดนกลำกล้องก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นลำกล้องแบบหมุนนะครับแบบหมุน เมื่อเราไม่ทำการยิง เราสวมแมกกาซีนเข้าไปปุ๊บ สวมแมกกาซีนเสร็จ เราขึ้นรังเพลิงนะครับ ขึ้นรังเพลิงเสร็จ ลูกก็จะขึ้นไปข้างใน เราก็สามารถสังเกตได้ตรงนี้นะครับ ขอเกี่ยวปอก ขอเกี่ยวปอกในส่วนนี้มันจะโผล่ออกมา เราก็สามารถลดนกได้ เราก็กดคัน safe หรือว่าคันลดนกนะครับพอเรากดเสร็จปุ๊บไอตัวเข็มสปริงตรงนี้นะครับ มันก็จะหมุนหลบไปข้างบน หมุนหลบ นี่เวลาเราเช็คดูเห็นไหมครับ มันจะหมุนหลบลงไป แต่ถ้าเราปลด safe ปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นมา มันจะโผล่กลับขึ้นมา ส่วนนกสับนะครับ นกสับเราจะง้างอยู่ในตำแหน่ง half cock half cock หรือว่าง้างครึ่งหนึ่งเราก็สามารถง้างสุดก็ได้ ง้างสุด ง้างสุดนี่มันก็จะสับแรงหน่อยนะครับ เมื่อเรายิงนัดแรกไปปุ๊บนัดแรกเราจะยิง double เวลาเราทำงานปุ๊บเราก็ยิงปึ้ง พอเรายิง double เสร็จปุ๊บปืนมันก็จะอยู่ในระบบซิงเกิลนะครับเราก็ยิงนัดต่อไปนัดต่อไปจนหมด พอหมดสไลด์ก็จะค้าง สไลด์ก็จะค้างแบบนี้ เราก็ตรวจดูถ้าเราเคลียร์ปืนเราก็ตรวจดูนะครับ แล้วก็เคลียร์ปืนแล้วก็ลั่นไกไปทิศทางที่ปลอดภัย แต่ถ้าเราถ้าจะยิงต่อ เราจะยิงต่อเนื่อง เมื่อยิงเสร็จปุ๊บสไลด์ค้างปุ๊บเราก็ใส่แมกกาซีนนะครับ นี่ใส่แมกกาซีนเข้าไปใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ปลดแล้วก็ทำการยิงต่อนะครับ อันนี้เราถอดแมกกาซีนออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการรีวิว เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูข้างในนะครับ เคลียร์ปืนเสร็จเราก็ง้างลูกสับก่อนก็ได้เพื่อง่ายนะครับ แล้วก็ดึงถอยหลังมา แล้วก็กดตรงนี้ กดลงพร้อมกันแล้วก็ปล่อยไปนะครับ เราก็ถอดเฟรมปืนกับสไลด์ออกนะครับ แยกกันออกข้างในก็จะมีสปริง guide rod นะครับสปริง guide rod ที่เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ มันก็จะเป็นแท่งสแตนเลสนะครับเราสามารถแยกออกมาได้ มันก็จะมีสปริงแล้วก็จะมี guide rod นะครับก็จะมีข้างบนก็จะเป็นเกลียวเอาไว้ขันนะครับกันสปริงหลุดหาย แต่ถ้าเป็นของเดิมนี่มันก็จะเป็นโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติก การที่เราจะถอดลำกล้องนะครับลำกล้องมันก็สามารถหมุนได้ มันจะมีร่องตรงนี้เราก็ยกขึ้นมา เรายกขึ้นมาตรงๆนะครับ จับยกขึ้นมา มันก็จะหลุดออกมาลำกล้องก็จะมีแบบนี้นะครับลำกล้องเขาก็จะถอยมาตรงๆเขาจะใช้ระบบแบบหมุนนะครับแบบหมุนแต่ถ้าเป็นลำกล้องของก๊อกพวกนี้มันก็จะกระดกขึ้นเวลาเราดึงสไลด์มันก็จะกระดกอันนี้จะถอยมาตรงๆนะครับมันจะหมุน ทีนี้ ร่องในส่วนนี้เดี๋ยวผมให้มือกล้องซูมให้ดูนะครับร่องในส่วนนี้มันก็จะมี นี่นะครับมันก็จะมีบากตรงนี้ บากตรงนี้ก็จะสวมเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะสวมสมมุติผมหงายให้ดูนะครับนี่ผมจะไม่ใส่สปริง recoil ลำกล้องมันก็จะหมุนแบบนี้ นี่เวลาทำงานมันก็จะยิงแบบนี้ถ้าเราเหนี่ยวไกไว้มันก็จะหมุนแบบนี้ มันจะหมุนตามร่องมันนะครับเขาจะบากร่องมาให้เขาซอร่องมาให้ตัวนี้ก็เป็นตัวอยู่กับที่นะครับ เมื่อเรายิง recoil ก็จะถอยมามันก็จะหมุนหมุนเสร็จแล้วก็หมุนกลับเข้าไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะปาดนะครับแหลมทางเดินกระสุนนะครับปาดเพื่อลดอาการติดขัด เวลาเรายิงปุ๊บ ตรงนี้เขาก็จะบากไว้บากเพื่ออะไรบากเพื่อที่จะใส่ขอเกี่ยวปลอกนะครับขอเกี่ยวปลอกหรือว่า ejector ถ้าภาษาอังกฤษ มันก็จะมีตัวเกี่ยวปลอกถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับเผื่อมีคนแก่มาดูนะครับถ้าพูดแต่ภาษาอังกฤษมันจะงง อันนี้เขาก็จะบ่ามาให้ บ่ามาเพื่อรองรับนะครับรองรับบ่าตัวนี้เอาไว้เกี่ยวลูกกระสุนออกนะครับ ให้เรารู้แค่นี้พอนะครับระบบการทำงานมันแต่ถ้าอธิบายละเอียดเกินเดี๋ยวไม่เข้าใจ เวลาใส่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็หมุนตัวนี้ให้มันอยู่ตรงๆ เวลาเราใส่แล้วก็สวมไกหลอดเข้าไป สวมไกหลอดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็เอาส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ เอาไว้ตรงนี้ที่เขาบากไว้ให้ เราจับให้ตรงแล้วก็ดันไปข้างหน้า มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เมื่อมันเข้าร่องมันแล้วเราก็ใส่ตัวเฟรมปืนครับอธิบายส่วนเฟรมปืนเฟรมปืนนี่เขา ก็จะหุ้มมาด้วยโลหะหรือว่าถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเขาเรียกเหล็กเดี๋ยวให้มือกล้องยกขึ้นมาอีก
จะต่ำไปหน่อย
เขาจะซีลมาให้นะครับก็จะหล่อมาให้แล้วก็เคลือบ มันก็จะมีเหล็ก เขาจะซีลมาให้ เขาจะเอาโลหะหรือพลาสติกขึ้นรูปมานะครับแล้วก็จะมีเหล็กเหล็กนี้เขาใส่เพื่อกันเวลามันกระแทกนะครับเมื่อเวลาเรายิงแบบนี้มันก็ซับแรง recoil ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือตัวปลดนะครับ ปลดนิรภัยเข็มแทงชนวนนะครับมันก็จะมาดันในส่วนนี้ ตรงนี้มันก็จะดันเวลาเราเหนี่ยวไกนะครับตัวนี้ก็จะยกขึ้น ก็มาดันในส่วนนี้นะครับ ดันขึ้นไปปุ๊บเข็มเราก็จะเดินอิสระเข็มเขาจะให้มา2ตอนนะครับมันจะมีเข็มเล็กตรงนี้แล้วก็เข็มยาวนะครับ เมื่อเรา safe ปุ๊บมันก็จะหลบไป เมื่อเรากด safe นี่มันก็จะหมุนขึ้นไป เมื่อเราปลด safe ปุ๊บอันนี้ก็จะโผล่ออกมาเราก็สามารถยิงได้ ในการที่เราประกอบก็ประกอบเข้าไปนะครับสวมเข้าไป สวมเข้าไปตรงๆ เดี๋ยวให้มือกล้องซูมไปครับ เราประกอบได้ไม่ได้ ถ้าเราประกอบผิดมันก็จะยังใส่ไม่ได้ ถ้าเราประกอบถูก เราก็ต้องเช็คดูนะครับว่าเหนียวไกได้ไหม แต่ว่าสปริงนี่แข็งนะครับ เพราะว่าเป็นขนาด.40นะครับ ถ้าเป็นขนาด 9 มม เราก็สปริงจะอ่อน เราสามารถขึ้นแบบนี้ได้ เราสามารถกำขึ้นแบบนี้ได้ แต่อันนี้มันจะแข็งนะครับ เราต้องเปลี่ยนสปริงใหม่ ส่วนปุ่มปลดแมกกาซีน เห็นไหม ปุ่มปลดแมกกาซีนเขาจะทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ เราสามารถย้ายฝั่งได้ สำหรับคนที่ถนัดฝั่งขวาแล้วก็เอาไว้ฝั่งซ้าย คนที่ถนัดฝั่งซ้ายแล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งขวามือนะครับ มันจะได้บริหารกลไกด้วยนิ้วหัวแม่มือ ส่วนไกเขาก็จะทำมาหนานะครับ เป็นวัสดุโพลิเมอร์ขึ้นรูปกับเหล็กนะครับ ฝรั่งที่เขาทำแบบนี้ก็คือกรณีที่มันอยู่ประเทศเมืองหนาวนะครับ เราสามารถใช้ถุงมือในการยิง เราสามารถล้วงเข้าไปได้ แต่สำหรับคนเอเชียอย่างเรานี่ไม่มีปัญหาเพราะว่านิ้วเราเล็กนะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาในการรีวิวนะครับ อันนี้เพิ่งได้มารีวิวนะครับ เพราะว่าหยุดไปจะ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ